ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับ มื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับ พี่น้อง FC ฮานอยนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ พี่น้อง FC สามนอยครับ มีนอย <coughs> พิเศษนะครับ ปกติ VIP นะครับ พี่น้อง FC ครับ รอบนี้ <coughs> สายวิ่งสายรูดนะครับ บ่ควรพลาดเด้อพี่น้อง FC ฮานอยมัดรวมนะครับ ครับ แค่สามนอยครับพี่น้อง FC เอาไปลุ้นก่อนหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาฮับลูกชายนะครับ อยู่ค่ายทหารนะครับ ครับ ลูกชายออกเวรแล้วก็มาฮับออกไปบ้านเนาะครับเนาะ เพราะว่าเดือนละเทื่อนะครับ <coughs> ฮานอยมัดรวม เอา จงไปเบิ่งทีเดียวเด้อพี่น้อง FC แอดเขียนนะครับ เพราะว่าอยู่ในรถ ครับ อยู่ข้างนอก แดดแฮงครับพี่น้อง FC แดดจ้าขนาดเลย มื้อนี้อุณหภูมิ ครับ รู้สึกว่า แดดแบบนี้สงสัยสิมีฝนมาอีกนะครับ บ่ฝนก็เห็ดออก ครับ ทางบ้านของแอดนะครับ เห็ดกำลังเริ่มสิออกนะครับ พี่น้อง FC ครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 28 ครับ นับจากนี้ไปนะครับ แอดจะลงทุกมื้อนะครับ ลง <coughs> ฮานอยนะครับ เอาแตลอบค่ำนะครับ รอบเช้า แอดก็ให้บ่าวแหลมเป็นคนลงนะครับ ในกลุ่มของแอดนะครับเนาะ ให้น้องชายเป็นผู้ลง แล้วก็ส่วนฮานอยนะครับ ฮานอยสามนอย พิเศษ ปกติ VIP นะครับ แอดจะลง เพราะว่ามีความมั่นใจนะครับ เข้ามาแล้วตลอด แต่ว่าบ่ได้ลงให้พี่น้องเฮานะครับ เพราะว่าเฮ็ดเองซื้อเองนะครับ พี่น้อง FC ศุกร์ที่ 28 ฮานอยสามนอยเนาะครับพี่น้อง พี่น้อง FC เอา แอดจะลงไปว่าฮานอยสามนอยนะครับ <coughs> ครับ มื้อนี้วิ่งรูดนะครับพี่น้อง FC มี 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง FC 9 กับ 8 เด่นที่ 9 กับ 8 นะครับ เอาบ่ผิดหวังแท้แน่นอนพี่น้อง FC ครับ แอดจะจับคู่ให้บ่หลายหางนะครับ เอาเริ่มต้นพิเศษนะครับพี่น้อง FC ฮานอยมัดรวมครับพิเศษ ปกติ VIP ครับ สามน้อยนี่ครับ มีโอกาสเข้ามานะครับ วิ่งรูดที่ 9 กับ 8 นะครับพี่น้อง FC ครับ จับคู่นะครับ 89 86 96 84 94 เบิ้ลนะครับพี่น้อง FC ครับ มี 88 นะครับ กับ 99 นะครับพี่น้อง FC อย่าลืมไปกลับด้วยพี่น้อง FC ครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ เพราะว่าตัวเลขมีอยู่ <coughs> ห้าคู่นะครับพี่น้อง FC ส่วนเลขเบิ้ลมีอยู่สองคู่ ครับ เลขเบิ้ลมี 88 กับ 99 นะครับ <coughs> เอาจังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ เขียนเรียบร้อยก่อน ครับ เย็นๆ ได้พี่น้อง FC เขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ครับวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับ 2024 นะครับ ฮานอย 3 นอยนะครับ วิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับ ครับมี 3 น้อยก็พิเศษนะครับ ปกติ VIP นะครับ บางที่อาจจะไปเขาเฉพาะกิจกับกาชาดก็ได้เด้อพี่น้อง FC ครับ แต่แอดให้แค่3น้อยนะครับ ครับก็มี 89 86 96 84 แล้วก็ 94 ครับพี่น้อง FC ครับหมู่บ้านเบิ้ลนะครับ เบิ้ล99นะครับ เบิ้ล99พิเศษกับปกตินะครับเรียกเบิ้ลนะครับ ครับจับคู่หมู่บ้านนี่ก็แอดก็จับคู่ก็มี8191นะครับกับเขานะครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ครับสิมาตัวใดนะครับ ก็คือ 89 86 96 84 94นะครับพี่น้อง FC ครับติดเบิ้ลนะครับ88 กับ 99 นะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดก็คือ9กับ8เนาะพี่น้อง FC ครับแค่3น้อยพี่น้อง5น้อยก็รวยได้คือกันนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับบรรยากาศรอบข้างนะครับพี่น้องซี่แดดแห้งนะครับ แดดย่างจ่าเลยมือนี้นะครับพี่น้องซี่ครับหลังจากนี้แล้วแอดก็จะตามนะครับลาวพัฒนานะครับ รับเฉพาะวงในนะครับ ของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับพี่น้องซี่ไม่ใช่นะครับ อาจารย์อเวียงจันทร์นะครับ ขอโทษขออภัยเอาลงนะครับพี่น้องซี่ครับมาจอดอยู่ข้างน้องนะครับเนาะครับรอรับลูกไส้นะครับซ้ำลูกไส้ออก เขาเว้นอยู่นะครับ มาผิดเวลานะครับพี่น้องซี่เลยเดี๋ยวมาถ่าโดนจักหน่อยเอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงนะครับเนาะครับแอดก็จะลงลาวพัฒนาสายวิ่งสายหลุดของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับพี่น้อง FC ครับงวดที่แล้วนะครับ มา9ตัวเดียวนะครับ เขาคักเขาเนี่ยพี่น้อง FC ครับงวดนี้ก็มาตัวเดียวคือกันนะครับ แต่มีโตจับคู่ให้นะครับ พี่น้อง FC เอาหลังจากคลิปนี้แล้วยังพอไปตามกันเนาะพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ